แรงเวอร์ครับ145เท่านั้นครับแต่แรง ยอดเลยครับคันนี้ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม ก็ยังอยู่ที่หน้างานของ ทีมงานเจิมทรัพย์นะครับ เสียเจิม กับหน้างานเหมา โอ้ บัง แจ็ค ผู้สาวชื่ออะไรวะ
สาวไหน
สาวขับรถดำอ่ะ
เจหน่อยครับ
ฮะ
เจหน่อย
เจ๊หน่อย โอ
ลูก้สาวเท่าแก่
ลูกสาวเท่าแกบ่ ขับเอง อันนั้นรถเพิ่นบ่
ครับ
อ๋อ
เท่าแก่ออกให้ครับ
อ๋อ ชื่ออะไรนะ
หน่อยครับ
ชื่อหน่อยเจ๊หน่อย
หน่อย มดตะหน่อยนะครับ
ฮะ
มดตะหน่อย
มดตะนอย โอ้ ลูกสาวเท่าแกนั่นเอง รถเขาเป็นอะไรเนี่ย ไปดูหน่อยสิ เนี่ยมาตั้งแต่รอบที่แล้วก็ยังไม่ไปเทครับ อูสุมนศักดิ์
เสียบแป๊บเข้าไป
เป็นไร เป็นไร
คันแสลกไหม
อ๋อขันสาแลก โอ้ รถใหม่เหรอ โอ้ยวิ่งตั้งนานเพิ่งขันเนี่ยนะ ฮะ ครับ ซื้อมาเท่าไหร่คันนี้
83
830,000
903,000
โอ้930,000โอ้ นี่ วิ่งตั้งกี่รอบแล้วเพิ่งจะมาขันสาแหลกเนี่ยนี่ดูไฟท้าย
เอาทางนู้นทางนู้น แจ็คเปิดให้หมดที
เนี่ยมากันขาดนะ
บอกมา
บอกว่า
มันกูขี่ไง
เออ
ดึงอย่าดึงอันเดียว
โอ้ยทำบาปกันเนาะ ขันสาแหลก วิ่งตั้งมีลูกกี่เที่ยวแล้วเพิ่งมาขันนี่
ลองยำดูครับแต่ขันแล้วเหรอครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราตามไปดูคันนี้ดีกว่าให้เขาขันไป ถอยถึงไหมนี่ จีทีประมาณ5 ไร่นะ ถึงไหม แจ๋ว ต่อแกเราลงมือเองเลยครับ ระดับต้องเป๊ะครับถ้าเกินก็ขาดทุนแน่นอน งานเหมา ครับ ต้องพยายามเซฟดินให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่มาแล้วครับเจ๊หน่อยครับ ลูกสาวเท่าแก่ ดูลีลาการถอยหน่อย โอ้โห แรงจัดครับคันนี้ป๊าดเว้ย210ป่ะป้าเนี่ย210 CHK ครับ แจ๋ว เอ๊ะ รถแรงครับ240รถแรงๆนี่ป๋าแกจะโบกไปอีกทางหนึ่งครับ <laughs> โอ้ชมพูหวานแหววเลยครับ 6M60 นะครับ240แรงม้า แรงม้าเหลือเฟือ นี่ดูไฟท้ายอู่สงวนศักดิ์เขาจะทำมาแนวนี้ นะครับเดี๋ยวนี้นะ จะทำติดคัสซีเลยครับ เรียบ โอ้ อ๋อไง โอ้ โห นี่ครับ หน้าเลดสวยงามครับ อย่าเหยียบหลักเด้อลูกเป้ เออ สวยดี ดูเสาดิเสาเขาประมาณแค่ ไม่ใหญ่นะเสาประมาณ30เซน น่าจะเท่ารถเสียเบียร์ โอ้ นี่ฝาท้ายแน่นๆเลยไม่มีเปิดได้ครับ มาเมกะ โอ้ทีมนี้มีติอูสงวนศักดิ์เลยเนาะ โอ้ มีแต่สงวนศักดิ์เลย นี่เพิ่งจะ รัดสาแรก จะรอดหรือจะร่วงอ้าว เอาไม้เอาไม้ ถอยกระแทกเลย หมาบอก ยาวได้ดิไป หินมีแต่หินครับไม่มีจมครับ นี่ โอ้ ยกเลย สวยงามครับ เสาขนาดนี้พอดีเลยครับทรงนี้ได้เลยครับ ฝาข้าง55ครับ ทรงได้เลยกันนี้930,000ฝาท้ายแน่นๆครับเปิดไม่ได้ จะไปไหนก็ <laughs> จะขนรถไถก็คันนี้ขนไม่ได้ครับ เราชมคันต่อไป มาดูลีลา เสียหน้าหน่อยครับนี่ณเขาอังคาร <laughs> ครับ รับหน้าที่ ขับรถไถ เหยียบมันๆหน่อยได้ลูกแม่ ท่อมันไม่ดังเท่าไหร่มันเลยไม่ค่อยมัน เห็นเขาขับรถไถอย่างนี้ก็นึกถึงแต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนนี่ ผมเริ่มขับเป็นนี่ M9000 นะครับ สายบุกเบิกนะครับ ตีป่าแล้วก็ อะไร ปั้นนาใหม่อะไรเงี้ยปั้นคันนา ปรับพื้นที่นานะครับ รับจ้างขับกับพ่อ สองคนนะครับ ตอนนั้นอ่ะผมอายุไม่เยอะนะ รับจ้างขับก็ ได้ที่มา1 ไร่นะ อ๋อตอนนั้นซื้อไร่ละ 30,000 ตอนนี้ขายได้เป็นแสน M9000 มาดูรถแรงครับ145แรงมาเท่านั้น <laughs> ทำไมมันแรงจัดแท้ ไฟเตอร์ครับแต่ว่าตัวนี้เป็นยกหัวใส่เนาะ CKM รอชม ถึงไม่ถึง ถึงไม่ถึง โอ้ ปาดโหดจัดว่ะคันนี้ อู้210ยังสู้ไม่ได้เลยครับ นี่เดี๋ยวรอชม210ครับ ไปอีกทางหนึ่งครับเมกา อ้าว นี่เป็นไงล่ะ โอ้ สุดยอดครับสุดยอด ปรบมือให้คันนี้หน่อย นี่210ครับ เมกา โอ้โห อย่าไปอย่าไป เอาดับ เอ๊หรือว่ากระบะคันเมื่อกี้มันเล็ก <laughs> สายดินอาจจะใส่มาไม่เหมือนกันนะครับ เป็นไปได้ครับ เอ๊อันนี้ดับบ่อยมากเลย ปั๊มไปแล้วมั้งนี่ เอามาดูพลังรถห้างหน่อย <laughs> รถห้าง ถ้าเป็นภาษาลาวก็รถเสียครับ กระบะค่อนข้างจะยาว4 เมตรนะนี่น่าจะ4 เมตรครับ JO 5E นะครับ อ้าวลื่นครับลื่น เหยียบหน่อยเหยียบหน่อย นี่โอ้ ไปเอกไปเอก ยาวเลย <laughs> อยากให้แต่รถเขาจมอะ กระบะสามมิตรครับทรงสวยงาม ยางน่าจะเป็นเรเดียนครับ เดี๋ยว มาแล้วครับเจ๊หน่อย ต้องเรียกเจ๊หน่อยครับ ลูกสาวเท่าแก่ อะ เอาไหนดีครับ โอ้ โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้โห สุดจัดครับ จมไหมนี่ เหมือนเอียงนิดหน่อย แต่น่าจะขึ้นได้ครับขนาดนี้ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นี่ครับ สาว เอา โอ้ <laughs> เอ๊ะคันนี้ทำไมมันติดบ่อยจังเลยครับ เอ๊ะมันเป็นไรมันหนักท้ายหรือเปล่า จมนิดเดียวขึ้นไม่ได้แล้วครับ เป็นกับท้ายหรือเปล่า มันก็ไม่ได้จมเยอะนะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นหน่อยครับว่ามัน จมลึกขนาดไหน FRR 210เอ๊ะมันก็ไม่เยอะนะ เอายก อ่ะ เดี๋ยว <laughs> เอออ่ะ <laughs> คลิปนี้บ๊ายบายครับผมเอ๊ะทำไมมันจมบ่อยกันนี่ อ่ะบ๊ายบายครับกับรถเจ๊หน่อย สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม